อ่ะกราบสวัสดีพี่เพียงน้องชาว vaper ทุกคนนะครับพบกับช่อง MeeN SIAM Vape กันอีกแล้ว แล้วมาแล้วครับ บุหรี่ไฟฟ้าในตำนานที่ห่างหายไปนาน สามสี่ เดือน ก็คือพยายามจะหาเครื่องรุ่นเก่าๆ ที่มันฮอตมันฮิตมันติดตลาดนะฮะ อ่าแล้วก็จะพยายามหามาให้ได้ดูกันจนไปเจอเจ้า Smoant Naboo จะเป็นยังไงมีความเจ๋งอะไรไปดูกันเลยครับเอาไป
คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ะมาครับ เนื่องจากเนี่ย อี พี เนี่ยพอดีมันมีการขอมากันมากมายแล้วว่าโหพี่ผมอยากดูบุหรี่ฟ้าในตำนานตัวถัดไปของพี่พี่มีอะไรมาแล้วครับ ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Smoant เนี่ยไม่ใช่เพิ่งมีนะฮะมีมานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Smoant เอ่อ ต่างๆมากมายอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ Smoant Naboo ที่ผมที่จะรีวิวตัวนี้ Smoant Nano Smoant Radon อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคนหลายคนเนี่ยจะมองข้ามไปมากๆเลย จริงๆเนี่ยแบรนด์ Smoant ไม่ใช่เด็กๆนะฮะคือเขาทำบุหรี่ฟ้าเครื่องต่างๆมาได้ดังแล้วก็ดีมากๆ และเป็นระบบที่สุดยอด คือเนี่ยมันก็หลายปีแล้วอะแต่คือผมก็พยายามไปรื้อไปหาไปขอซื้อน้องมาอะไรเงี้ยนะอยากให้ดูความเจ๋งของมันจริงๆ หรือว่าจะเป็นเอ่อ คือเรียกว่าตระกูล Smoant เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดคือมีมานานละไม่ว่าจะก้อนเดียวสองก้อนอะไรเงี้ยกึ่งยิงสดล่ะมาดูกันอ่ะก็จะเป็นตัวเครื่องที่เราเห็นเป็นกระจกนี่ระบบสัมผัสนะครับ แต่ว่ามันมันมันก็เก่าหน่อยละแต่ว่าจะเป็นกระจกสองชั้นนะ กันตรงกันแตกกันกระแทกดี แต่ทางที่ดี หาฟิล์มพวกโทรศัพท์ฟิล์มกระจกที่มันเท่าๆนี้นะครับแปะกันไว้หน่อยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นก๊อตเทปแปะกันไว้หน่อยกันลายกันลอก อ่ะส่วนตัวเครื่องก็จะมีนี่เป็นลายนะฮะเป็นลายด้านหลัง ตัวนี้มีความพิเศษความเจ๋งมากเลยนะครับ วัสดุด้านข้างเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะฮะก็คือแข็งแรงทนทานแน่นอนเพราะเนื่องจากเป็นกระจก และนี่ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับโอ้โหฝุ่นคลักเลย แต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะ โอเคมากๆเลยเพราะว่าเราจะไม่ชาร์จแบตผ่านตัวเครื่องกันอยู่แล้ว เป็นการถนอมตัวเครื่องไม่ให้บอร์ดวงจรทำงานหนัก นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ประมาณนี้ ซูมไปเลย ก็จะมีร่องมีรอยหน่อย แต่ว่าโอ้โหผม test ดูแล้ว อ่ะส่วนตัวต่อมาก็นี่เป็นขั้วสปริงนะ ก็มันเก่าหน่อยฮะ ก็อาจจะเช็ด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 หน่อย เดี๋ยวผมหาอะไรที่ไม่ดูว่ามันเป็นขั้วสปริง อ่ะนี่กระดาษปากกาผมก็ได้ เด้งได้นะแล้วก็ทำความสะอาดมันหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดใช้เป็นนานๆแล้วแล้วก็จะมีร่องเป็นลายสลักซึ่งเป็นที่ระบายความร้อนเวลาเราใส่อะตอมเข้าไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวนี่ก็ ปุ่มจ่ายไฟอ่าปุ่มเวฟเรานั่นเองอันนี้ก็ปุ่มล็อกต่างๆอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันเลย วันนี้ใช้อ่ะลืมบอกอีกจุดหนึ่งก็คือนี่รูระบายความร้อน อ่าเห็นไหมสังเกตไหมว่ารูจะใหญ่มากเพราะว่า รองรับแบบพวกคุณจะเล่นอะตอมหนักๆโหดๆแต่ตัวนี้น่าจะมาด้วยความแรงที่สองร้อยยี่สิบห้าวัตต์นะครับเป็นแบตสองก้อนแล้วก็ จะเป็นแบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ขนาดเดียวโอ้ยสมัยก่อนหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะนะสองก้อนก็อยู่เยอะแยะมากมายแล้วอ่ะอ่านี่ถ่านถ่านแล้วก็ถ้าเก่าก็เช็ดเช็ดขัดขัดขั้วมาหน่อยนะฮะเป็นขั้วสปริงเหมือนกันแล้วสังเกตไหมว่ามันจะไม่มีเชือกอ่าเหมือนตัวอื่นซึ่งตัวนี้ถอดถ่านใส่ถ่านง่ายมากๆนะครับเราก็ดูอ่ะพวกเราผมใช้เป็นนิดแดงนะวันนี้ นี่อึ๊บนี่แล้วก็ อีกอันหนึ่งเอาบวกขึ้นเหรอ โอเคนี่เครื่องก็จะติดขึ้นมาเลยนี่เป็นไงล่ะ Smoant Naboo นะครับซึ่งเป็นวัสดุแข็งแรงมากอ่ะดูดิรูร่องระบายความร้อนอะไรต่างๆนานามีครบเลยครับ ไม่น่าเชื่อคนจะไปเล่นแต่แดกสามจะไปเล่นอะไรที่มันแบบห่วยแตกเงี้ยนะฮะ คุณอย่ามองข้ามแบรนด์เก่าๆนะครับซึ่งเขาทำมาทนแล้วก็ดีมากๆอยู่แล้วนะฮะอย่าไปเหยพวกของเก่าอ่ะระบบตัวนี้มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยอ่ะนี่ภาพพักหน้าจอพอดีผมตั้งไว้แล้วอ่ะกดเวฟเข้ามา นี่จะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะครับจะสัมผัสจากตัวนี้ อ่าเขาจะเป็นทัชสกรีนนี่แต่ว่าไม่ใช่จิ้มจิ้มจิ้มแบบอ่าตัวพวกแอดมอดัสนะไอตัวแอดมอดัสแต่จะเป็นแบบคล้ายๆยุคบีบีอ่ะ บีบีหมายถึงไม่ใช่บีบีแพนด้าที่หรืออะไรที่มันแพงๆเป็นบีบีโทรศัพท์อะครับจะเป็นเนี่ยสัมผัสอย่างเงี้ยแล้วความไวแรงเร็วมากถ้ากดค้างอะนะอ่าจะบอกโหมดวัตต์ เห็นไหม เร็วมากๆเลยซึ่งเนี่ยพอเกินสองร้อยขึ้นไปมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ละ อ่าแล้วก็เป็นวัตต์วนกลับมานี่แบบนี้อ่า นี่มันจะขึ้นทีละหนึ่งจุดถ้าเรากดอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสัมผัสดีมากให้คุณสังเกตเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแฟลชหน่อยนะ อ่ะ เอออย่างนี้ดูง่ายกว่าเยอะเนาะเดี๋ยวผมขอเร่งแสงหน่อย อ่ะหนึ่งสองสาม เข้ามาหน้าโหมดเมนูอ่ะเดี๋ยวผมมา setting แป๊บหนึ่ง แสงสว่าง เพิ่มหน่อยรีวิวเดี๋ยวอ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะครึ่ง อ่ะมาต่อกัน ตัวเนี้ยจะเป็นระบบที่ดีมากๆอ่ะผมเอาคร่าวๆก่อนนะ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเพิ่มวัตต์ลดวัตต์อ่าเป็นปุ่มเพิ่มวัตต์ลดวัตต์ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม vape อ่าเห็นไหมกดแล้วไม่มีตอมขึ้นนี่อะตอมช็อตอะไรเงี้ย no atom ตัวนี้เป็นปุ่มที่เรียกได้ว่า คือสมมติเนี่ยมันเป็น touch screen ใช่ไหมถ้าเกิดเราจะจะไม่อยากให้มันโดนเนี่ยเวลาเราปรับไปแล้วให้เรากดหนึ่งครั้งนะครับสมมุติว่าปรับไว้แล้วนะบางทีเราดูดเราเผลอไปจับเนี่ยมันจะเลื่อนไปอื่นไปเลื่อนไปโหมดวัตต์อื่นถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้เราก็กดหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะตัวนี้จะดับไปเราจะไม่ทำอะไรกับมันไม่ได้แต่ยัง vape ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ Dead Rabbit วี ทู นะไอ้ วี ที เดี๋ยวเออกูหลงแล้ว คือยัง vape ได้นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนอ่ะ เนี่ยซึ่งจะเร็วมากๆเห็นไหมแป๊บเดียวกระโดดขึ้นไปนู่นแล้วอะ อ่าโอ้โหไวจัดไอ้จัด อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคประมาณนี้แล้วกันโอ้เนี่ยเห็นไหม ถ้าเรากดนี่หนึ่งครั้งปุ๊บอ่าปุ่มจะหายไปแต่เรายังเวฟได้ แต่ว่าจะไม่สามารถปรับอะไรได้แล้วตรงนี้อ่ะส่วนต่อมาถ้าจะปลดล็อกก็กดอีกทีหนึ่งไฟก็จะขึ้นมาที่ปุ่มอ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วส่วนต่อมาถ้ากดสองครั้งปุ่มนี้นะ ถ้ากดสองครั้งล่ะ โฟกัสสิ โอ้ย โฟกัสหน่อยอ่าโอเคหนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ะ หนึ่งสองสาม อ่าจะเป็นการล็อก ถ้าสามครั้งจะล็อกหมดเลยจะกดสูบก็ไม่ได้จะกดไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เห็นไหมแต่ว่ามันจะเตือนอยู่ให้คลิกปุ่ม unlock สามครั้งหนึ่งสองสามอ่ะทีนี้จะกลับมาหมดแล้ว อ่าจะเวฟได้เหมือนเดิมแล้ว แล้วต้องบอกก่อนปุ่มเป็นอะไรที่แข็งแรงมากนะครับหนึ่งสอง อ่ะปรับอะไรไม่ได้อ่ะ ถ้าเปิดก็กดหนึ่งทีอ่าแล้วถ้าเราจะคือเราอยากประหยัดแบตใช่ไหมแบตเนื่องด้วยมันเป็นหน้าจอสีเนี่ย พอเราปรับหรือออกข้างนอกเราทำอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะเราจะเฮ้ยไม่อยาก ยังอยากดูดแต่อยากให้ประหยัดแบตอ่ะ อ่าเราก็กดค้างนะฮะกด unlock เนี่ยเขาเรียกปุ่ม unlock แล้วกันนะกดค้าง อ่าทุกอย่างจะดับหมดครับแต่ว่ายังเวฟได้นี่ความเจ๋งของมันถ้าจะเอาขึ้นมาล่ะ กดปุ่มล็อกค้างไว้อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนโหมดต่อมาคือต้องบอกกับลูกเล่นมันเยอะแยะนะ ถ้าเราจะเข้าโหมดเมนูตรงไหนพี่หนึ่ง สอง สามให้กดปุ่มเวฟสามครั้งจะเด้งมาที่หน้าเมนูนะฮะเป็นไงความเจ๋งมัน เนี่ยเราก็ สัมผัสเลือกมา วี ดับเบิลยู ก็คือวัตต์โวลต์นั่นเองนะฮะ เป็นโหมดที่เรียกได้ว่าคุณจะชอบสูบระดับ นิ่มๆ ชิวๆไปก็กดเอาอ่ะถ้าจะสูบแบบ normal กลางๆ อยู่ในระดับที่ดีหรือจะกูจะเอาเต็มแม็กเลย เราก็มาโหมดนี้ได้เลยนะฮะ หรือเราจะเป็นตัว มันเป็นตั้งค่ากราฟอะครับ ให้เรากดปุ่มยิงไฟอ่าคุณจะให้วัตต์นี้มันอยู่ อ่าฝั่งนี้มันอยู่ตรงไหน เราก็กดคลิกเข้าไปอ่ะสมมติกดปุ๊บอ่าเราก็เพิ่มวัตต์ลดวัตต์ ปกตินะครับ อ่ะพอเราได้ที่ปรับแล้วเราก็กดอ่ะผมทำให้ดูคร่าวๆแล้วกัน นี่โอ้โหสวยเนาะทำแบบ เรียกได้ว่าเป็นงานที่ดีมากเลยอ่ะ อ่า เราก็จะได้มา เราจะปรับไว้แบบนี้ แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมให้ไฟมันค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น ตามโหมดหรือขีดที่เราปรับแต่ละวินาทีนะครับ ส่วนต่อมา หนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวผมขอปรับเป็นโหมดโหมด hard แล้วกันเนาะไว้อันเดิมอ่ะเราก็กดคลิก ปั๊บอ่ะก็จะเป็นโหมด max ละโหมดแรงสุดละ เข้าอีกที่สาม อ่ะ ที ซี โหมดก็มีมาให้ก็คือจะเป็นพวกตระกูลลวดนิกเกิลไทเทเนียม steel สแตนเลสนะครับ อ่าแล้วก็โหมด ที ซี อาร์ ก็คืออะไรก็ไปดูกันเองแล้วกัน ผมให้พูดให้ฟังคร่าวๆอ่ะแล้วกดปุ่มยิงไฟค้างก็คือออก อ่าโหมด setting นี่โหมด setting เป็นไงบ้าง ก็คือเมื่อกี้ฮะ เราจะเปิดปรับเพิ่มแสงลดแสงอะไรเงี้ย ตามตามสะดวกเลยเลย บางทีอยู่ที่กลางแจ้งมองไม่เห็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอผมขอปรับไว้ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะเราคลิกเข้าไป ตั้งเวลาได้ไหมได้ อันนี้เวลาหรือวันที่วะ น่าจะเวลานะ อ่ะ ผมจะปรับตัวเนี้ย อ่า เวลาครับเวลา เห็นไหม หรือวันที่วะ อ่า เวลาถูกแล้วล่ะ เราจะตั้งสมมติบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ย อ่ะ เราก็กดคลิกไป อ่ะ กี่นาทีตอนนี้ อ่ะ แล้วก็มันจะมีโหมด enter ว่าเราได้ปรับแต่งแล้ว display display คืออะไร คือจริงๆอ่ะ มันมาโหมดแรกอ่ะ มันจะมาโหมดนี้นะ อ่า แล้วยัง อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย เวลาเรากดนะโอ้โหผมชอบมากเลย ไมค์มันจะขึ้น นี่ไมค์มันจะขึ้น เห็นไหมตามวัตต์ที่เราปรับ อ่า สมมติผมเล่นแปดสิบ ไอ้บึ้น บึ้น โคตรมันเลย <laughs> อ้าวไปโหมดต่อไปหนึ่งสองสาม อ่ะมาอยู่เราอยู่ setting แล้วใช่ไหมขอโทษทีนะครับ อืมมาเราอยู่ display เราเข้าใจแล้ว หรือว่าจะปรับให้เป็นแบบ classic mode โหมดทั่วไปกล่องปรับวัตต์ทั่วไปอะไรเงี้ยนะฮะ อ่า มันก็โหมดเมื่อกี้นี่เอง อ่ะ มันก็จะแบบดูสบายตาหรือว่าเหมือนทั่วไปเหมือนพื้นหลังนะครับ และอีกโหมดหนึ่งโหมดหนึ่งเนี่ยจะเป็นโหมดที่พิเศษมากๆเลย ซึ่งผมชอบมาก คือโหมด Music Mode เอ้ย มันเป็นยังไงวะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน เห็นอะไรไหมโอ้โหมันกระพริบ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันสามารถ เต้นตามจังหวะเพลงเราด้วยนะ สมมุติโยโยโยอย่างเงี้ยเห็นไหมโอ้โหโคตรเจ๋งผมโคตรชอบเลย คือถ้าเราเปิดเพลงแล้วมันจะมีเสียงอะไรเงี้ย แต่ผมขออนุญาตไม่เปิดนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ถ้าสมมุติจะร้องเพลง ยามลมโชยมามาพา อ้าวดับพักหน้าจอพาบองแกว่งเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวว่าแอดมินเพี้ยนนะ คือชอบชอบหมดเนี้ย โอ้คุณไปในผับในอะไรนะ แล้วแบบโอ้ยมีเพลงหุ้ยเครื่องมึงแม่งดิ้นตามเพลงได้ว่ะ ยามลมโชยมามาพา ประมาณนี้ <laughs> กูเริ่มบ้าบอแล้ว แต่ว่าโคตรน่าจะแดกแบตอยู่ครับ <laughs> เปิดโหมดเนี้ย ก็ถ้าเราไม่จำเป็นไม่ใช้จริงเราก็ปิดไว้ อ่ะเอาเป็นโหมดคลาสสิกก็ได้ จะได้ไม่ต้องมีอะไรเคลื่อนไหวมากมาย อ่ะคลิก โหมดต่อมา ก็คือมันจะให้เราเลือกเป็น wallpaper หรือเราจะเป็นนี่น่าจะนาฬิกาใช่ไหม ต้องรอสักพักหนึ่งอ่ะประมาณยี่สิบวิ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะ อ่ะ มันจะแสดงนาฬิกาขึ้นมาแบบเนี้ย ซึ่งก็สวยดีนะครับ ทำให้เราตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วจริงๆสีมันสวยกว่านี้นะ นี่มันในกล้อง ก็เลยดูแบบไอ้นี่ โอ้โห ตัวจริงสวย อ่ะ แล้วมาโหมดต่อไป หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อันนี้คือการตั้งเวลาพักหน้าจอ อย่างเมื่อกี้ผมตั้งให้เป็นยี่สิบวิ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น อ่ะ ต่ำสุดสิบวิ เราก็จะเวลาเราวางเครื่องหรือไม่ดูดอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอ อ่า เป็นวอลเปเปอร์ หรือจะเป็นนาฬิกาที่เราตั้งไว้ก็ได้ ส่วนโหมดนี้คือการตั้งค่าโรงงานนะฮะ คือเริ่มเซตเครื่องใหม่เลยก็คลิกเลือก ถ้าเกิดแบบ โอ้ยพี่ผมปรับไปโหมดไหนไม่รู้เรื่องแล้วมาโหมดนี้เลย ส่วนตัวนี้เป็น คือมันจะการการการสั่นนะครับ เวลาเราจะกดจะคลิกจะปรับอะไรเนี่ย มันจะสั่นตามตลอดเลยนะฮะ เนี่ยแบบเนี้ย แต่ผมรู้สึกว่ามันกินแบตไปหน่อยก็เลยอ่ะ off ไว้ดีกว่านะ ความคิดผมอ่ะ จากนั้นเราก็ออกกดค้างครับ มาโหมดสุดท้าย อ่า นี่คือ wallpaper ที่เราสามารถเลือกตั้งได้นะฮะ ถ้าเราไม่เอาโหมดนาฬิกาเมื่อกี้ เราอยากให้มันเป็นรูปการ์ตูนน่ารักน่ารักหรือโหดๆเท่ๆอะไรเงี้ย เราก็กดได้ แล้วก็กดออก อ่า ออกไปอีกที นี่ เมื่อกี้ผมตั้งเป็นโหมดนาฬิกานี่ไว้นี่หว่า มันจะขึ้นมาว่าหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะ ประมาณเนี้ย แต่ว่าเมื่อกี้ผมไปตั้งโหมดนาฬิกาไว้ไงโอ้ยสวยตัวจริงอ่ะ อ่ะ มาโหมดต่อมา คือการสูบ ต้องบอกก่อนตัวนี้จ่ายไฟค่อนข้างกระแทกนะครับ แล้วก็หนักด้วย ถ้าเราเปิดปรับเป็นโหมด hard เนี่ย หรือถ้าเราจะเอา soft ๆนุ่มๆ แบบเบาๆ ก็ไปโหมดแบบโหมดอันแรกครับ soft ๆ แล้วถ้าจะเอากลางๆ อยู่ในระดับกลางๆ ปกติก็กดเลือกได้เลยอ่ะ คือเรียกได้ว่าสัมผัสโคตรไวอ่ะ แล้วก็ส่วนที่มันจะโชว์หน้าจอใช่ไหม ถ้าเรากด vape เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำยาหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวสำลีแห้ง คือถ้าเรากดเวฟเนี่ยมันจะมีสถานะบอกทุกอย่างเลยครับ อ่ะ มันจะมีสถานะบอกทุกอย่างเลย ก็คือ อ่ะ สมมติว่าเรากดเวฟ อุ้ย โทษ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  เนี่ย มันจะขึ้นมาบอกว่าตอนนี้เรา มันจ่ายอยู่กี่โวลต์ วัตต์นี้เราจ่ายกี่โวลต์ ส่วนด้านซ้ายที่เห็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง นั่นคือการเช็คค่าโอห์มนะฮะ ที่เราใส่ลวดไปอะไรเงี้ย ก็ผมว่าก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ เนี่ยเห็นไหม มันจะแสดงค่าโวลต์มา อ่า ประมาณนี้ อ่ะ ถ้าผมดูดสัก ห้าสิบเก้าวัตต์ก็ได้ เห็นไหมว่ามันไวตามมือผมมากเลย อ่า ก็จะแสดงโวลต์แล้วก็ค่าโอห์มที่เราใส่อยู่เนี่ย ก็ฝั่งส่วนฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็จะเป็นบอกแบตเตอรี่ก้อน A กับก้อน B นะฮะ มีละเอียดมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเวลา อ่า นี่คือภาพพักหน้าจออะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราชมตัวเครื่องกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองสูบ feel นี้กัน อ่ะ ไป เดี๋ยวผมจะสูบอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะ แล้วดูความแรงของของการจ่ายไฟของมันนะฮะ ดูนะ เห็นไหม โอ้โห เรียนลั่นเปี้ยเปี้ยเปี้ย อ่า ลั่นเปี้ยๆเลย อย่างที่คุณเห็นนะครับ อ่ะ เห็นไหมว่ามันจ่ายไฟค่อนข้างดุเหมือนกันนะ หรือจะปรับ คือเรียกได้ว่ามีครบทุกโหมดนะฮะ ให้สังเกตดู เห็นไหม การจ่ายไฟนิ่งมาก ผมก็ไม่รู้ทำไมตอนนั้นรู้สึกว่าจะไปเจอร้านหนึ่งที่เขา Smoant Radon มาขายอ่ะ แล้วคือแบบถามกันอยู่นั่นอ่ะ พี่ทำไมมันไม่ดีแต่มันโลกขาย คือบางทีเราอยากไปได้แบบตระกูลที่มันคืออยากกูอยากได้ของใหม่อ่ะ แต่คือจริงๆเราเอามาเพื่อใช้งานครับ ถ้าสำหรับว่ามือใหม่นะ เราเอามาเพื่อใช้งานสูบในการเลิกบุหรี่ แล้วมาแบบ คือผมก็ไม่อยากพูด เดี๋ยวแบรนด์แต่ละแบรนด์ก็จะไม่พอใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมว่าเป็นเครื่องที่ดีนะ Smoant น่ะ หลายๆตัวเลย ก็เขาอาจจะไม่ปังในยุคนี้อะไรเงี้ย แต่เมื่อก่อนคือปังมากครับ เดี๋ยวผมจะวันนี้จะดูดกับ Dead Rabbit วี ที นั่นเอง อ่า สีมันเข้าๆกันหน่อยไง เงิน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 อะไรเงี้ย อ่ะ ผมก็จะขอปิดโหมดไฟไว้ก่อนหน่อยนะ อ่ะ อ่ะ จัดไป อุ้ย อ่ะ มาฮะ เรียบร้อย เอาจัดไป โอ้โหลั่น โอ้โห แม่งจ่ายไฟนิ่งมาก เฮ้ย Smoant ไม่ธรรมดานะเว้ย หลายๆคนถ้ามองข้ามมันไปนี่คือพลาดเลยนะ ผมว่าเผลอๆหวดกันแดกสามได้ด้วย ดีกว่ากันด้วย ไม่ต้องกังวลเรื่องอ่าจะแบตหมดจะทำไม่เป็นอะไรเงี้ยมันก็โอเคอ่ะผมว่า เป็นเครื่องที่น่าสะสมหรือเก็บไว้มากๆเลยนะครับ แถมยังมีโหมดร้องดูดตามเพลงเอ้ยเปิดเพื่อแบบอยู่ในผัก ในอะไรเงี้ยให้มัน เสียงมันตามจังหวะอะไรแบบนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ได้นำ บุหรี่ไฟฟ้าในตำนานเป็นอีกหนึ่งตัวที่จับตามองซึ่งผมว่าว่าโอเคเลยอะ อาจจะเก่าไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ยังใช้งานทัชสกรีนได้ดีมากๆซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมถือว่ามันโอเคแล้วครับสำหรับเครื่องนี้แล้วก็ เหมาะในการสะสมอะไรเงี้ยนะเพราะผมอยากได้หน้าจอทัชสกรีนมานานแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าคนกลัวมันบอบบางใช่มันบอบบางครับแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ตกไม่ได้มันตกได้นะ เห็นไหมมันเป็นกระจกแบบสองชั้นน่ะคล้ายๆกัตนะครับดีกว่ากัตเยอะอ่ะสำหรับวันนี้MeeN SIAM Vape ขอตัวลาไปก่อนนะครับจะเป็นอะไรคลิปต่อไปตัวไหนติดตามได้ที่ช่องMeeN SIAM Vape วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย